สวัสดีครับ วันนี้มาชมสวนทุเรียน อินทรีย์ เวียงคุก บ้านเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กับบรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆสบาย ฝนตกฟ้าครึ้มวันนี้ ต้นทุเรียน 4 ปี ปีนี้จะเอาดอก ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ใบก็จะประมาณนี้ ปีนี้เอาดอกได้แล้ว มาคอยลุ้นกันต่อนะครับ จะติดลูกหรือเปล่า นี่ก็เป็น สวนอินทรีย์มือใหม่ครับ อากาศดีมาก สุดกับธรรมชาติ ไก่ด้วย นี่หญ้าเรา ก็ยาวแล้ว ก็ น่าจะเร็วๆนี้เดี๋ยวก็ได้ตัดอีกแล้ว ช่วงนี้มีฝน ใบทุเรียน ก็จะ แตกใบอ่อนเยอะ ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามเช้าสวนทุเรียน สดชื่นครับ เป็นต้นใหม่ ปลูกใหม่ทดแทนต้นตาย ก็มี เรื่อยครับต้น4 ปี 3 ปี 2 ปี 1 ปี อันนี้ก็จะเป็นต้นชุดแรก ที่ปลูก4 ปีกว่า นี่ก็จะ เอาไว้ลูกเหมือนกันปีนี้ คอยลุ้นต่อไป ว่าจะติดไหมครับสำหรับสวน ทุเรียนทุ่งเศรษฐีบ้านเวียงคุก ปีแรกครับ ของผมก็จะปลูกต้นไม้ดอกไม้ใส่ ไว้ให้คลุมดิน เพราะดินผมเป็นดินลูกรังค่อนข้างจะแห้งเร็ว ก็เลยต้องใช้ดอกไม้ปลูก มันก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่ หลังจะแตกยอดใหม่เหมือนกัน ผมไม่ใช้สารเคมี นี่แมลง ก็จะมี มากินใบนิดหน่อย ก็อยู่กับธรรมชาติ ก็แบ่งกันไป กินได้ก็กินไป แต่ก็กินไม่เยอะหรอก เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ก็เป็นธรรมชาติ เกื้อหนุนกันไป โอเคนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ